Mazda สอง นะฮะ หนึ่งจุดห้า XD รถปี สองพันสิบหก ผ่อนอยู่เดือนละ หกพัน บาท โอเคไหมฮะ อันจะให้ผ่อนอยู่เดือนละ หกพัน บาท น้ำมันเครื่องเปลี่ยนตั้งศูนย์ถ่วงล้อทำให้ระบบไฟกรองอากาศแบตเตอรี่ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดเหมือนเดิม มันจะมีเกรดแบ่งออกมาเป็น A B C D ของเราอยู่ในระดับที่เป็น A ก็คือจะเป็นดีเยี่ยม ยางอะไรสำรองมีไหม มีมาให้ฮะ เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างครบหมดเลย ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็น Sky Active Drive นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้แบบ หก สปีด มีโหมด Shift Up Shift Down มาให้ คลิปนี้อันมาเอาใจคนทุนน้อยครับ สำหรับคนทุนน้อยส่วนใหญ่ก็อาจจะคิดว่าตัวเองนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของรถ รถเก๋งรถกระบะ สักคันหนึ่งแน่นอน ถ้าเกิดใครที่กำลังคิดแบบนั้นครับ พี่ๆเพื่อนๆนะฮะถือว่าเป็นการตัดสินใจและความคิดที่ลบจนเกินไปนะครับ งั้นลองมาดูคันนี้ไปพร้อมๆกับอันในคลิปนี้ ตัวขุมกำลังดีเซลหายากมากนะครับ Mazda สอง นะฮะ หนึ่งจุดห้า XD รถปี สองพันสิบหก ซึ่งถ้าเกิดหลังเราดูเปรียบเทียบโดยหลักในปัจจุบันตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราการใช้งานต่อลิตร ดีเซลมันมีความประหยัดกว่า แต่แรงม้าแรงกว่าเบนซินนะครับ เดี๋ยวนี้อันอธิบายให้ฟังในคลิปนี้ชัดเจนแน่นอนนะฮะ คันนี้เป็นปี สิบหก สีขาวเดิมไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โล ถ้าเกิดตก เจ็ด ปีก็จะปีละประมาณ สองหมื่นสามพัน โล ประมาณนี้นะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์พร้อมกับ Daytime Running Light แล้วก็ตัวตัดหมอกไม่ได้มีการติดตั้งและใส่มาให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราไม่ได้มีการสตาร์ทเครื่องก็อาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำ แต่มันจะมีจุดหนึ่งที่เราสามารถจะสังเกตได้ฮะว่าคันนี้คือเบนซินหรือว่าดีเซล งั้นต้องมาดูตรงนี้ครับ รถมันจะเป็นตัวถังทรงแฮชแบ็กห้าประตู คราวนี้เนี่ยพอเราเปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมาปุ๊บ เราจะเจอกับขุมกำลังในการขับขี่ ฝาเครื่องเนี่ยสังเกตตรงนี้ได้เลยนะฮะ และจำไปยันรุ่นลูกรุ่นหลานได้เลย ถ้าเกิดที่เราดูอยู่ตอนนี้เนี่ยมันจะเขียนว่า Sky Active Technology ถูกต้องไหมครับ แต่คราวนี้มันจะมีการแบ่งรหัสออกมาสองอย่าง ถ้าเกิดอย่างปกติเนี่ยเราจะเรียกว่า Sky Active G แต่ถ้าเกิดเป็นดีเซลจะเป็น Sky Active D อ่า มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ เครื่องเดิมๆครับ ในเรื่องตัวการ service การ maintenance อะไรพวกนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะง่ายเลย บางคนอาจจะมีฝีมือ หรือว่าอาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ภายในบ้าน อาจจะทำเองในบางจุดสบายๆนะครับ แต่ตรงนี้ต้องบอกก่อน คันนี้อันจะให้ผ่อนอยู่เดือนละ หกพัน บาท โอเคไหมฮะ อันจะให้ผ่อนอยู่เดือนละ หกพัน บาท น้ำมันเครื่องเปลี่ยนตั้งศูนย์ถ่วงล้อทำให้ระบบไฟกรองอากาศแบตเตอรี่ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดเหมือนเดิม แล้วก็ต้องรับประกันโครงสร้างให้ด้วย ว่ารถ ไม่มีการชนหนักมาแน่นอน ถ้าเกิดซื้อไปแล้วไม่พึงพอใจยินดีรับซื้อคืนนะครับ แล้วก็สามารถมาทดลอง test drive ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้ได้ด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของขุมกำลังดีเซลนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดอย่างเบนซินเนี่ยแรงม้ามันอยู่ประมาณสัก เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเบนซินเนี่ยมันจะขยับกระเด้งขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะครับ คราวนี้เราดูลักษณะของด้านข้างบ้าง สีเดิม สวยๆเลย สีเดิมสวยๆเลย เดิมเสมอกันจรดทั่วทั้งคัน แต่เดี๋ยวยังไงก็ตามนะครับ มันก็ต้องมีการล้างทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบ แล้วก็มีการขัดสีให้อีกหนึ่งรอบ คราวนี้ขอโชว์ตรงนี้นิดนึง ไหนๆเราก็เสียตังค์กับแม่งไปแล้ว โชว์ให้คนอื่นรู้หน่อยว่าเราตรวจรถ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นใบตรวจรถของ Mazda อ่าตัวเครื่องดีเซลคันนี้ ซึ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นของบริษัทวันดูคา บริษัทวันดูคาเนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ขายรถยนต์มือสองที่รวมรถไว้ทั่วประเทศไทย แต่ก็จะมีคนที่เขาผ่านประสบการณ์ หรือว่าเรียกว่าผู้ชำนาญการ พวกนี้เขาจะดูรถออก เขาจะแบ่งเกรดรถเป็น เขาจะรู้ได้เลยว่ารถชนมาไหมรถจมน้ำมาหรือเปล่ารถตัดต่อโครงสร้างมาหรือเปล่า เพราะนั้นเนี่ยเราดูอะไรฮะ เราดูหน้าแรกจบเลย มันจะมีเกรดแบ่งออกมาเป็น A B C D ของเราอยู่ในระดับที่เป็น A ก็คือจะเป็นดีเยี่ยม ถึงจะเป็นรถปี สองพันสิบหก ก็จริง แต่ไม่ใช่ว่ามันจะตรวจไม่ได้ ถึงจะเป็นรถปีเก่าก็จริง ไม่ใช่ว่ามันจะตรวจไม่ได้นะครับ ตรงนี้เราเสียเงินกับการตรวจแบบนี้ไป เพื่อซื้อความมั่นใจให้กับลูกค้าหลาย ๆ ท่าน เพราะนั้นเป็นเรื่องที่เสียได้ยอมขาดทุนไม่เป็นไรนะครับล้อเนี่ยเป็นแม็กอลลอยเดิม ข้างหน้าจะเป็นดริฟข้างหลังจะเป็นดรัมยางเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นใส่เป็นตัวของ Maxxis นะฮะ ฟิล์มเป็นตัวเบอร์ทึบ คิ้วกันศาสตร์ติดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เบ้ารองมือโครเมียมมาจากป้ายแดง มาดูด้านท้ายกันหน่อยไหมล่ะ สำหรับทรงรถในปัจจุบันตอนนี้ที่นิยมกันก็คือจะเป็นตัวถังแฮชแบ็ก ส่วนใหญ่ที่เราเห็นจะเป็นตัวถังแฮชแบ็ก นะครับ ถามว่าสองของเครื่องดีเซลปัจจุบันนี้มีตัว Minor Change หรือยัง มีแล้ว แต่ถามว่ามีแล้วราคาซื้อไหวไหมล่ะครับ มีแล้วราคาสู้ถึงไหมล่ะฮะ และถ้าเกิดมีแล้วสู้ถึงและจะเหลือใช้ไหมล่ะครับ เพราะนั้นอย่างแบบนี้อันให้ผ่อนอยู่เดือนละ หกพัน สำหรับบางท่านที่ทุนน้อย เงินเดือนพื้นฐานอาจจะต่ำกว่า หมื่นห้าพัน แต่ช่วยกันผ่อนกับผัวเมีย หรือว่าช่วยกันผ่อนกับแฟนไหว ก็มีรถแอร์เย็นๆกันแดดกันฝนดีกว่าไหมล่ะครับ ด้านท้ายนะฮะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดแต่กล้องมองหลังไม่ได้มีติดมาให้ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดพอเราเปิดฝาท้ายขึ้นมาแล้วปุ๊บมันจะยกขึ้นไปทั้งยวง นะฮะพวกแบบอย่างทรงซีนอะไรพวกนี้ก็คือจะเป็นของเดิมหมดเลยนะครับน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีโอ้เดี๋ยวในอนาคตอาจจะมาทำให้ดูมีพี่ท่านหนึ่งหรือว่าลูกค้าท่านหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าเกิดไม่อยากให้มันเป็นรอยต้องใช้บล็อกพลาสติก เดี๋ยวตรงนี้เรามาคุยกันนะครับ แล้วก็ยางอะไหล่สำรองมีไหม มีมาให้ฮะ เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างครบหมดเลย นี่เป็นแบบนี้เลยนะ เนี่ยเห็นไหมทรงสีด้านหมดนะครับ พวกแบบอย่างรอยทากาวซีโคนอะไรมาแบบนี้โหสวยกิ๊บเลย ใหม่ๆฮะ คือถ้าเกิดถามว่าปี สิบหก แล้วบอกว่าอันขายรถแบบรถช้ำรถโทรมอะไรแบบนี้อันว่ามันไม่ใช่นะ อันว่าไม่ใช่จริงๆ คืออันอยากให้มองในมุมที่แบบว่าอันก็เป็นเหมือนน้องพี่ๆคนหนึ่งอันก็เป็นเพื่อนเหมือนเพื่อนๆคนหนึ่งนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ในความตรงไปตรงมาค่อนข้างจะชัดเจน และในการเสียเงินหรือว่าตอนที่กำลังเราจะเป็นหนี้เนี่ย มันเป็นหนี้เราได้อะไร การบริการเป็นยังไง สภาพรถได้แค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับ มาดูภายในกันต่อเลยนะฮะ มันจะคุมในโทนของสีดำทั้งหมดนะครับ คอนโซลหน้า แอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้ แต่เราดูตัวเครื่องเล่นตรงนี้ก่อนนะฮะ สำหรับเครื่องดีเซลเนี่ย XD คือจะเป็นตัวท็อปนะ เป็นตัวท็อปเลยนะ แต่ดูเครื่องเล่นดิครับ มันอาจจะแบบกากๆเกอๆไปหน่อย แต่ก็ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้งานได้ตามปกตินะ หรืออย่างในอนาคตเราอาจจะไปเปลี่ยนใส่เป็นจอ Android อะไรอย่างพวกนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดรถพวก Mazda สอง เนี่ยบล็อกมันจะเป็นช่องว่างอยู่ประมาณนี้เห็นไหมฮะ บล็อกมันจะเป็นช่องว่างอยู่ประมาณนี้ ถ้าเกิดเป็นจอ Android ติดตั้งเพิ่มเติมมาหวนว่าแม่งแม่งสวยมากนะ แต่ต้องเป็นของ Mazda สอง นะ ไม่ใช่เป็นบล็อกของ Isuzu หรือว่า Toyota เอามาใส่ตัวนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับ แล้วก็แอร์เป็นแบบปรับ manual รถรุ่นเก่าๆเนี่ยหรือว่ารุ่นก่อนปัจจุบันเนี่ยที่มันยังไม่ได้มี พัฒนาในเรื่องตัวระบบไฟฟ้ามาเยอะถึงปัจจุบันแบบนี้เนี่ยดูนะฮะแอร์เนี่ยยังปรับร้อนปรับเย็นได้อยู่เลย แต่ถ้าเกิดอย่างเมษาเนี่ยบ้านเรามันมีอากาศเย็นไหมฮะไม่มีนะครับหรือว่าบางคนอาจจะแพ้อากาศหนาวตรงนี้มันก็ช่วยพ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับส่วนด้านใต้ของระบบปรับอากาศก็จะมีเป็นตัวช่องใส่ ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ และก็ ยู เอส บี Power Outlet หนึ่ง ช่อง ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็น Skyactiv Drive นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้แบบ หก สปีด มีโหมด Shift Up Shift Down มาให้นะครับซึ่งอย่างที่อันได้มีการบอกไปก่อนหน้านี้ คือถ้าเกิดอย่างตัวพวก Eco Car เนี่ยหรือว่าอาจจะยังไม่ใช่ Eco Car เนี่ย ถ้าเกิดเป็นของ Mazda ปุ๊บเนี่ยมันจะเอาข้อดีของหลายๆอย่างของตัวเกียร์ออโต้มาผสมและเป็นเกียร์ของ Mazda โดยเฉพาะของตัวเอง อันเน้นนะว่าเป็นข้อดีนะไม่ใช่เอาข้อเสียมาทำนะเป็นข้อดีนะครับพวงมาลัยเนี่ยฝั่งเดียวเป็น multifunction แล้วก็หุ้มด้วยหนังนะครับ Engine Start แอบอยู่หลังที่ปัดน้ำฝนด้านหน้า ไฟหน้ายังออโต้ไม่ได้นะครับที่ปัดน้ำฝนก็ยังออโต้ไม่ได้แล้วก็จะมีฝั่งของกระจกนะฮะฝั่งหันฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวแบบปรับไฟฟ้าหมดเลยออปชั่นเนี่ยถือว่าไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาหรือว่าเยอะมากแต่ในเรื่องตัวการนั่งโดยสารในเรื่องตัวการขับขี่อะไรอย่างพวกนี้ถือว่ามันเป็นอะไรที่ อตอบโจทย์กับ performance ของเรามากๆเลยนะฮะวิสัยทัศน์ในการมองมุมซ้ายมุมขวาในการกลับรถในการเลี้ยวมุมหักศอกนะครับทุกอย่างมีให้ครบหมดแล้วก็ที่บังแดดมีกระจกแต่งหน้ามาให้อันชอบกระจกแต่งหน้าแบบนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบเปิดเป็นปิดเนี่ยถ้าเกิดมันเอาวัสดุไม่ดีเนี่ยหรือว่าเอาแบบเก้ๆกังๆมาทำให้เนี่ยมันเหมือนแบบยังไงฮะมันเหมือนมันจะหลุดอะครับพี่ๆครับนะจะเป็นแบบนี้แล้วก็อย่างที่อันได้มีการบอกไปคันนี้ไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โลซึ่งถ้าเกิดเราลองเฉลี่ยปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม รถเป็นตัวปี สองพันสิบหก มันจะเฉลี่ยต่อปีใช้งานอยู่ประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นสามพัน โลประมาณนี้เลยนะฮะสวยไหมฮะใหม่ไหมฮะดีไหมฮะชอบไหมฮะถ้าเกิดอย่างนี้นะครับ เราโอเคกับคันนี้แล้วเราชอบหัวใจตัวรถเก๋งแต่เราอยากได้พละกำลังที่เป็นขุมดีเซล แนะนำ Mazda สอง หนึ่งจุดห้า คันนี้นะครับเดี๋ยวเอาแบบนี้เดี๋ยวเราไปสุดกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับสุดว้าวสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ ก็เป็นรถเก๋งอีกคันนึงเนี่ยภูมิใจนำเสนอนะครับอันค่อนข้างที่ได้โอกาสขายรุ่นนี้น้อยมากเพราะว่าอย่างตัวรถเนี่ยที่มันเป็นตัวเครื่องดีเซลเนี่ยสำหรับอย่างผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายบางท่านอาจจะไม่ชอบบางท่านอาจจะชอบมันก็จะมีความต่างความคิดส่วนตัวที่แตกต่างกันออกไปนะครับคราวนี้ราคาสับตัวปีสิบหกคันนี้อันขอตั้งขายไว้อยู่เพียงแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพอ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพอแล้วครับเพราะนั้นจะผ่อนอยู่เดือนละเท่าไหร่ หกพัน บาท จริงๆ ผ่อนอยู่เดือนละ หกพัน บาท ตัว Mazda สอง ดีเซลคันนี้ คราวนี้อันให้แบบนี้ฮะถ้าเกิดสมมุติว่าดูในคลิปวิดีโอนี้มานะครับ อันส่งรถให้ฟรีอันให้จองร้อยเดียวและถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดไม่ถูกเดินทางมาเซ็นเอกสารที่ร้านอันมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนอย่างอื่นอยากได้เพิ่มเติมตรงไหนยังไงเดี๋ยวเราโทรมาคุยกันหลังไมค์โดยจุดหลักๆสำคัญชอบไหม ถ้าเกิดชอบโทรติดต่อมา ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ ซื้อรถมือสองสักคันต้องซื้อแบบนี้ครับมึงจะได้ความตรงไปตรงมาได้ความมั่นใจเฮ้ยกูได้รถที่ดีนะกูพร้อมใช้งานในระยะยาวนะที่เหลือก็แค่ service ดูแล maintenance ตามระยะทางแค่นั้นก็จบแล้วและเดี๋ยวยังไงกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้อันไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ